สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมือง FNFoodbyme Happy กับเมนูเลิศๆค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครกำลังหาของขวัญพิเศษให้คนพิเศษ แต่ว่ามีงบจำกัด วันนี้เชฟบัวขอนำเสนอให้ ใช้เสน่ห์ปลายจวักมัดใจด้วยการทำเค้กค่ะอ่ะอ่ะอ่ะสาวๆคนไหนที่บอกว่าบ้านฉันไม่มีเตาอบจะทำเค้กได้ยังไง ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเค้กที่เราจะสอนในวันนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เตาอบไม่งอเลยจ้า วันนี้เมนูที่เราจะสอนชื่อว่าเครปเค้กเบอร์รีซอสค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลย เราจะเริ่มจากทำแป้งเครปก่อนนะคะ แป้งที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นแป้งเค้กใช้หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ร่อนสองรอบ เรียบร้อย เราจะเอาชามอีกใบหนึ่งนะคะ มาใส่เนยละลายสามส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวง ใส่ไข่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในแป้งเค้กที่เราร่อนไว้สองรอบเมื่อกี้ค่อยๆเทลงไป พอคนส่วนผสมของเหลวเข้ากันแล้วเราใส่เกลือลงไปอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ Teapot Extra ทั้งหมด หนึ่งถ้วยครึ่ง Teapot Extra เนี่ยก็จะเพิ่มความหอมมันแล้วก็กลิ่นนมที่เย้ายวนใจกับเค้ก คน Teapot Extra จนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราใส่ วานิลาลงไปสองช้อนชาค่ะ พอเราคนวานิลาจนเข้ากันกับแป้งเครปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีระหว่างนี้เราไปทำเบอร์รี่ซอสกันค่ะ เริ่มจากใส่น้ำลงไปในหม้อครึ่งถ้วยตวง ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ วันนี้เราใช้ราสเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่แช่แข็งอย่างละหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปั่นซอสกันค่ะ ต้องปั่นให้เนียนละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าเม็ดราสเบอร์รี่ที่เราใส่ลงไปเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยละเอียด เดี๋ยวเราเอากระชอนกรองออกค่ะ เราได้เบอร์รี่ซอส แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่เย็นไว้ก่อน แช่เย็นไว้ประมาณสองชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้แป้งเครปพักไว้ ยี่สิบ นาทีพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะ เดี๋ยวเราตักตัวแป้งเครปลงไปประมาณหนึ่งในสามของกระบวยนะคะ เราลองดูให้เหมาะกับกระทะบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็กรอกให้ทั่ว เวลาสุกแป้งเครปจะเดือดเดือดปุดๆขึ้นมา เราก็จะสามารถเลาะออกง่ายขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะทำอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ชั้นค่ะ เราทอดแป้งเครปจนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตี whipping cream กันค่ะ วันนี้เราจะใช้ whipping cream เอฟ แอนด์ เอ็น Magnolia สองถ้วยตวง เปิด speed สูงสุดเลยค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลไอซิ่งครึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำเชื่อมที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้น สองต่อหนึ่ง ส่วนใช้ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ whipping cream ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ ห้า นาที ตอนนี้ผ่านไป ห้า นาทีแล้ว whipping cream พร้อมแล้ว แป้งเครปพร้อมแล้ว เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก เอาแป้งเครปแผ่นแรก วางข้างล่างสุด เราจะกะ whipping cream ให้เท่าๆกัน ปาดให้ทั่วแผ่นนะคะ ตรงไหนแหว่งนะคะ เราเอา whipping cream ปาดเข้าไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นอีก สอง ชั่วโมง เรียบร้อยแล้ว Crepe Cake ของเรา เดี๋ยวเราจะเอามีดมาหั่นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เครปเค้กเบอร์รี่ซอส ของขวัญสำหรับคนพิเศษของคุณ รับรองว่า happy happy
คุณผู้ชมที่ชอบอาหารในแนวผสมผสานหรือว่า fusion food ในวันนี้ต้องติดตามสำหรับ FNFoodbyme ในช่วงชวนชิมกับเจ๊แหม่มนะฮะ เพราะว่าเจ๊แหม่มจะพาคุณผู้ชมมาที่ panary cafe บรรยากาศร้านน่ารักมากเลยนะฮะ ตกแต่งด้วยกระจกใส ๆ มองเข้ามาอารมณ์เหมือนอยู่ในบ้าน แต่ว่ามีสวนอยู่กลางบ้าน และที่สำคัญมีเมนูอร่อยๆรสๆรอคุณอยู่ที่ร้านนี้แน่นอน คุณผู้ชมครับเจ๊แหม่มพามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่จะให้ข้อมูลดีที่สุดก็คือคุณอ้อซึ่งเป็นเจ้าของร้าน panary cafe สวัสดีคุณอ้อครับ
สวัสดีค่ะ
ไอเดียมันมาจากไหนอะการแต่งร้านนะฮะ
ไอเดียจริงๆสถาปนิกเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น เขาก็ทราบว่าเราอะชอบทำขนมอยู่บ้าน เขาก็เลยออกแบบให้ลักษณะร้านเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำอาหารอยู่ในบ้าน ลูกค้าเนี่ยเหมือนมานั่งทานอยู่ในสวนในบ้านเรา
อ๋อเมนูจะต้องมีอะไรเก๋ๆแน่ๆเลย
ค่ะ แนะนำเมนูล่าสุดเลยค่ะ เป็นเมนูชื่อว่ากิมจิชีส
กิมจิชีส
ค่ะ
อุ้ยตายฟังดูแบบ
เป็นฟิวชั่นหน่อย
โอ้โห
มาแล้วค่ะ เมนูล่าสุดของร้านเลยค่ะอันนี้
คุณผู้ชมร้านนี้เขาดูดีทุกอย่างนะฮะแม้กระทั่งคนเสิร์ฟแต่ดูหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับพิซซ่าเหมือนกันแต่รสชาติเนี่ยคงไม่ใช่แน่เพราะเมื่อกี้บอกว่ามีกิมจิได้กลิ่นกิมจิแล้วกินอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเต็มอะรสชาติของกิมจิ แต่ได้ความกรอบของตัวแป้ง ที่มันเป็นสไตล์เยอรมันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้ามีเวลาว่างก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะฮะอยู่ที่ซอยอารีพหลโยธินนี่เองกับ
ค่ะ
panary cafe
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเจ๊แหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยๆ และเมนูเลิศๆที่ไหนติดตามได้กับ FNFoodbyme โดยเฉพาะช่วงของชวนชิมกับเจ๊แหม่มวันนี้ขอบคุณคุณอ้อมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินต่อเหอะนะ
ค่ะ
แล้วอย่าลืม subscribe ได้ที่ FNFoodbyme Channel และ Social Media ของเราได้เลยนะคะ